ก็ ขอกล่าวสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ผมเองฟิล์มจากช่องSUPAKRIT เอ่อ CH นะจ๊ะ ก็ในเนื่องจากที่ช่องเราอยู่ใน subscribe ก็พุ่งขึ้นมามหาศาลเพราะจากไอคลิปไก่ลาวาหานั่น
ลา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 วากะกะกะไก่จ้า
พ่อมึงไอสัตว์หยุดเถอะไอ้เหี้ย ผมก็ได้ทำการเปิด Q and A อันนี้ก็จะเป็นการทำ Q and A ครั้งแรกของผมเนาะ ถ้าแบบว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วย ผมก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ <laughs> คำถามแรกจากคุณทอมเพื่อนรักผมเอง คิดยังไงกับนักพากย์ที่มีชื่อว่าทอมขอละเอียด คุณทอมเขาเป็นคนคนหนึ่งที่เก่งมากๆเลย แล้วสำหรับผม คือทุกๆคลิปที่เขาพากย์เขาจะมีพัฒนาการเล็กๆ อยู่ในทุกๆคลิปเว้ย แล้วก็เอางานเก่าๆของเขาอะมาเปรียบเทียบกับงานใหม่ๆได้เลย ซึ่งแบบว่าพัฒนาการของเขาอะคือไปได้ไกลมากๆ ผมก็ภูมิใจแหละ เออ ก็ภูมิใจในตัวเขา แล้วก็รู้สึกดีใจที่ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาอ่าทำให้พูดภาษาไทยชัดได้ขึ้นด้วย เออ ก็นั่นแหละ ประมาณนั้น ลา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 วะเออลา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 วะพอเหอะนะ คุณมีกี่ขา ผมมีสี่ขาครับ ยังชอบกินไก่อยู่ไหม ชอบดิ ไก่อร่อยขนาดนั้นใครแม่งจะเลิกกินได้ คำถามต่อไปนะฮะ Q and A ทำไมถึงยังทำช่องต่ออะไรคือแรงบันดาลใจครับ คือจริงๆ ตอนแรกอะช่องเนี้ยมันจะเป็นช่องที่แบบเกี่ยวกับคลิปแอนิเมชันเว้ย แต่ว่าคือนานๆทีอะแบบแบบนานๆไปอะแอนิเมชันมันก็เริ่มแบบ มันไม่อยากทำแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่สไตล์ตัวเองอะช่วงนั้นอะหนัง Five Nights at Freddy's เพิ่งเข้ามาแรกๆ มันเพิ่งมีตัวอย่างแรกไง แล้วผมเห็นช่องคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอ่อเมฆ ที เอช นักพากย์เขาพากย์ไว้ ผมก็แบบ เออ มันน่าสนใจดีนะ การพากย์เสียงผมก็เลยลองทำบ้าง สุดท้ายมันก็กลายเป็นงานอดิเรกผมและกลายเป็นตัวตนใหม่ของผมไปเลยเว้ย ส่วนอยากเห็นสังคมนักพากย์เสียง อยากเห็นเบื้องหลังบ่อยๆครับ เบื้องหลังนี่อ่าน่าจะไปดูที่ช่องฟิล์มสตอรี่ได้ ส่วนสังคมก็แบบว่าถ้าแบบเรื่องในในชีวิตประจำวันของพวกเราในทีมก็ไปดูช่องคุณเลมอนได้นะฮะ เอ่อขายของด้วยสองช่องนี้ไปติดตามกันด้วยนะ ส่วนใหญ่ไปช่องเกม อ่าช่องเลมอนจะเป็นช่องเกมแบบว่าที่แบบว่าพวกเราจะมาเล่นเกมด้วยกันบ่อยๆ ส่วนอ่าฟิล์มสตอรี่จะเป็นคลิปที่แบบเกี่ยวกับเบื้องหลังหลุดๆของเหล่านักพากย์ของพวกเรานะฮะ ผู้ติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมันจ้ะอยู่ด้วยกันเป็นนานนะ คำถามต่อไป Q and A พี่ชอบดูเรื่องอะไรมากที่สุด คือเรื่องนี้มันหมายความว่าไงการ์ตูนอนิเมะหนังหรือว่าอะไร ถ้าเป็นแบบพวกอนิเมะผมชอบแบบ ผมดูไปเรื่อยนะ แต่ส่วนใหญ่จะดูแบบแนว romantic comedy ซะหน่อย แต่ถ้าแบบว่าเรื่องที่ชอบในใจก็มีอยู่ เช่นเรื่อง Spy X Family อ่ะหรือว่าสุดรับตำรับดันเจียนประมาณนั้น ชอบมากที่สุด ส่วนหนังอ่ะผมดูไปเรื่อยอ่ะผมดูเกือบทุกเรื่องอ่ะ นั่นแหละผมแบบโอ้ยไปหนังไปหนังไปดูหนังบ่อยมาก ใช่ดูหนังบ่อยมากเกือบทุกอาทิตย์เมื่อก่อนนะเกือบทุกอาทิตย์เลยเดี๋ยวนี้ก็ไปแบบเดือนละครั้งสองครั้งบ้าง คำถามต่อไป คิว แอนด์ เอ ทำไมถึงมาทำคลิปแนวพากย์ครับอ่าอย่าอย่าดอง คิว แอนด์ เอ นะครับเดี๋ยวคำถามมันจะเยอะผมตัดไม่เอาโว้ยคำถามกูมีแค่นี้อืม ก็ถ้าแบบทำไมถึงอยากมาทำคลิปแนวพากย์ก็ผมมีแรงบันดาลใจที่แบบเออเขาเป็นคนที่แบบ จุดประกาย ความนักพากย์เสียงในหัวผมก็คือคุณเมฆ ที เอช นะฮะตอนนี้ก็ <coughs> ขอสปอยไว้ว่าเราได้ร่วมงานกันแล้วแต่ว่า ไม่บอกแล้วกันว่างานอะไร คำถามต่อไปจากทีมงานผู้ที่ผมรักที่สุดในทีมนี่เองนะครับคุณเดเด สิ่งที่กลัวที่สุดไม่เอาลูกบอลนะคืออะไร อ่าก็ อ่าเผื่อใครไม่รู้ผมเป็นคนที่กลัวลูกบอลมากๆแต่ถ้าลองมาจากลูกบอลก็แบบผมกลัวผีกลัวตุ๊กแก กลัวจิ้งจก กลัวแทบทุกอย่างบนโลกใบนี้ เออประมาณนั้น คำถามต่อไป คิว แอนด์ เอ ข้าวมันไก่ อืมขอบคุณมากลีโอก็มาช่วยขายของหน่อยนะฮะตอนนี้ผมกำลังมีอ่าเว็บตูนอ่าที่ผมลงในอ่าในแอปเว็บตูนนะฮะไลน์เว็บตูน ชื่อเรื่องว่าข้าวมันไก่หกแปดสี่ฮะเกี่ยวกับ อ่านักสืบที่ชื่อว่าที ที่ตามหาอ่าร่องรอยของฆาตกรแล้วก็ตามหาตัวจริงของฆาตกรที่ฆ่าพ่อของเขาแต่กลับเจอความจริงและเรื่องราวอันสุดทรหดที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ก็สามารถหาดูได้นะครับที่ ไลน์ เว็บตูนนะครับผมก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะก็ก็แบบว่าจะมีเลื่อนไปบ้าง สองสาม ครั้งเพราะว่าผมก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยๆเนาะ แล้วก็สามารถไปติดต่อเอ่อหรือว่าแบบเอ่อสามารถไปติดตามอ่าที่ช่อง YouTube ได้นะฮะก็คือข้าวมันไก่หกแปดสี่เว็บตูนนั่นเอง สามารถในนั้นก็ผมก็จะลงอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารเกี่ยวกับเว็บตูนตลอดเวลานะฮะแล้วก็จะลงมีแล้วก็จะลงแบบคลิปตัวอย่างตอนต่อไปแล้วก็เสียงพากย์ไทย Official ด้วย ฝากติดตามด้วยครับผม ขอบคุณมากลีโอ Q แอนด์ เอ พี่เหนื่อยไหมกับการพากย์และคลิปไหนพากย์ยากที่สุดเหนื่อยไหมเขาบอกเลยว่าไม่ฮะจริงๆมีไหมมี แต่ว่าคือมันเหนื่อยและสนุกเอ่อเพราะเราได้ทำงานที่เรารักเนาะส่วนคลิปไหนพากย์ยากที่สุดคือไม่ค่อยมีส่วนใหญ่พวกเราจะทำไปด้วยความบันเทิงแล้วความสนุกซะมากกว่าส่วนถ้าแบบพวกซีรีส์ซีรีส์จริงๆอ่ะก็จะมีพวกซีรีส์ Five and Five Nights at Freddy's The Musical ที่เราจะค่อนข้างจริงจังกับไอ้โปรเจกต์เนี่ยนะ ประมาณนั้นก็จะเครียดเรื่องการแปลการแบบเพลงหรือประมาณนั้นแต่เพลงปัญหาหลักๆเลยไอ้ฮี คำถามสุดท้ายเดี๋ยวผมขอยืดเส้นยืดสายก่อน เรียบร้อยแล้ว คิว แอนด์ เอ คุณมีแผนจะทำคลิปยาวๆไหมคะ แบบว่าสักห้านาทีขึ้นไปอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ค่อยมีฮะ แต่ถ้ายาวแบบคลิปยาวๆมากกว่าห้านาทีก็ในซีรีส์ Five Nights at Freddy's The Musical เลย แล้วจะมาไลฟ์สดกับคนดูไหมคะ ก็รอผมมีคอมก่อนแล้วกัน เออแล้วถ้าผมมีคอมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาไลฟ์แน่ แต่ถ้ามันมีคนดูด้วยนะ ผมก็คนไลฟ์เล่นเกมไมคงไมครับอะไรประมาณนั้น ก็จบไปแล้วครับสำหรับ คิว แอนด์ เอ ครั้งแรกของช่องของเราก็อุ้ยตายแล้ว ผมละปลื้มปิ่มจริงๆ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมจนจบเนาะ แล้วก็ขอให้ผู้ติดตามทุกคนอ่าอยู่กับผมไปนานๆแล้วกัน นะจ๊ะ ทุกคนมีความหมายกับผมมากเลย บ๊ายบายละ รักทุกคนนะจ๊ะ บาย